วันนี้เรามีอะไรดีๆ มาฝากสำหรับสายเดินทาง หรือคนที่กำลังมองหากระเป๋าเดินทางคู่ใจ คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับแบรนด์กระเป๋าเดินทางยอดนิยมในไทย ที่มีความทนทานใช้งานได้จริงและสไตล์โดนใจ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยแบรนด์ Polo Travel Club เป็นหนึ่งในแบรนด์กระเป๋าเดินทางชั้นนำระดับโลกที่คัดสรรวัสดุชั้นเยี่ยมในการผลิตกระเป๋าทุกใบให้กับผู้บริโภคมานานกว่า ห้าสิบ ปี และมุ่งเน้นที่ความต้องการของผู้บริโภคด้วยความเป็นเลิศด้านการออกแบบ และนวัตกรรมทางเทคนิคชั้นเยี่ยม แบรนด์นี้มีกระเป๋าเดินทางรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น เอ หนึ่งศูนย์สามสาม เป็นกระเป๋าขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ทำจากพลาสติก เอ บี เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรง ยากต่อการแตก การล็อกแบบ ที เอส เอ Lock และตัวกระเป๋ามีซิปขยายที่สามารถขยายพื้นที่กระเป๋าได้อีก สี่ เซนติเมตร รุ่น เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า กระเป๋าขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว ทำจาก พี ซี และ เอ บี เอส ล้อคู่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบกันสะเทือน และ สิบสอง ชั้นสามารถรูดซิปเพื่อขยายความจุได้ รุ่น เอ สองศูนย์ศูนย์แปด กระเป๋าขนาด ยี่สิบ นิ้ว ทำจาก เอ บี เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีล็อกรหัส ที เอส เอ มีซิปขยายเพิ่มพื้นที่กระเป๋าได้อีก สี่ เซนติเมตร และล้อคู่ที่ใช้วัสดุยางล้อคุณภาพสูง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และปราศจากเสียงเมื่อลากกระเป๋า แบรนด์ที่ สอง American Tourister แบรนด์นี้ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยนายโซคอฟเลอร์ได้สร้างบริษัทกระเป๋าเดินทางด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อตอบรับเสียงเรียกร้องให้ผลิตกระเป๋าเดินทางน้ำหนักเบา และพัฒนารูปแบบกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลก โดยมีกระเป๋าเดินทางรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Handle Spinner เป็นกระเป๋าเดินทางล้อลากขนาด สามสิบ นิ้ว ทำจาก พี พี ที่มีความเหนียวและยืดหยุ่น ช่วยเสริมโครงสร้างตัวกระเป๋าให้แข็งแรงและทนทานยิ่งขึ้น รุ่น Ellen Spinner กระเป๋าเดินทางล้อลากขนาด ยี่สิบ นิ้ว ทำจาก เอช เอส เอ บี เอส เป็นรุ่นที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน มีทั้ง ที เอส เอ Lock และ Smooth Double Wheel รุ่น Linex Spinner กระเป๋าเดินทางล้อลากขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ดีไซน์ทันสมัยเรียบง่าย พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ตอบโจทย์คนรักการเดินทาง พร้อมระบบล็อกปกป้องสัมภาระอย่างปลอดภัย สาม แบรนด์ Samsonite ก่อตั้งโดยเจสชเวเดอร์ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นยุคสมัยที่การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความหรูหรา Samsonite เป็นกระเป๋าน้ำหนักเบา มีการออกแบบที่ล้ำสมัย โดยมุ่งมั่นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเดินทางด้วยนวัตกรรมที่ดีที่สุด โดยมีกระเป๋ารุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Freeform Hardside Spinner เป็นกระเป๋าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ทำจาก เอช เอส Polypropylene หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบา คงทน รูปทรงโดดเด่น พร้อมล้อคู่รับน้ำหนักได้ดี แม้จุของเต็มกระเป๋า ก็ลากได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด รุ่น Toy C Hardside Spinner กระเป๋าเดินทางล้อลาก ขยายเพิ่มพื้นที่ได้ ขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว เป็นรุ่นที่รวมคุณสมบัติ และคุณภาพไว้ครบครันตามมาตรฐานของ Samsonite รุ่น Toy C Trunk Hardside Spinner กระเป๋าเดินทางล้อลากทรงทรัง ขยายเพิ่มพื้นที่ได้ ขนาด ยี่สิบหก นิ้ว ทำจาก พี ซี หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพแข็งแรง ทนทานต่อรอยขีดข่วน มาพร้อมนวัตกรรมล้อคู่กับลูกปืนที่ช่วยให้ลากลื่นมากยิ่งขึ้น แบรนด์ที่ สี่ TPartner เป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางอันดับต้นๆที่ลูกค้าไว้วางใจ และให้การยอมรับ โดยให้ความสำคัญในเรื่องความแข็งแรงมาเป็นอันดับแรก ได้ออกแบบกระเป๋าเดินทางมาอย่างสวยงาม โดดเด่นและทันสมัย โดยมีกระเป๋าเดินทางรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Insta Series กระเป๋าเดินทางที่มีดีไซน์ทันสมัย ทำจาก พี ซี และ เอ บี เอส ผิวเงาคุณภาพดีลายเส้นตรง พร้อมระบบล็อก Standard Lock และสามารถตั้งรหัสได้ สาม หลัก รุ่น Eco Series กระเป๋าเดินทางชั้นประหยัดสุดพรีเมียม มีดีไซน์เรียบง่ายเส้นลายขวาง มาพร้อมเฟรมซิปน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับนักเดินทางมือใหม่ เที่ยวได้ทั่วประเทศและ match ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ รุ่น Wave Series กระเป๋าเดินทางที่มีดีไซน์ลายคลื่น ทำจาก พี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนวัตกรรม ultra lightweight น้ำหนักเบาแต่คงความแข็งแรง กันรอยขีดข่วน ทนสารเคมีและทนความร้อนได้ดี แบรนด์ที่ ห้า BP World แบรนด์นี้เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าคาดเอว และเครื่องหนังต่างๆ โดยมุ่งเน้นไปที่ความหลากหลายของสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกสรรตามรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคน ภายใต้สโลแกน Fit Your Lifestyle เพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ กระเป๋าเดินทางที่เป็นรุ่นยอดนิยม ได้แก่ รุ่น Master ห้าสี่หกศูนย์ เป็นกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่งตัวกระเป๋าทำจาก เอ บี เอส ซับในด้วยผ้าออกฟอร์ดบุด้วยโฟม และซิปไนลอนที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถทนต่อแรงอัดและไม่แตกง่าย รุ่น Elegant แปดศูนย์ศูนย์หก มีขนาด ยี่สิบ นิ้ว ทำจาก พี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความแข็งแรง น้ำหนักเบา ทนความร้อน ทนต่อสารเคมี และทนต่อแรงกระแทกได้ดี รุ่น Refine แปดศูนย์ศูนย์สอง กระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ทำจาก พี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซับในด้วยโพลีเอสเตอร์ ยืดหยุ่นได้ดีมีความเหนียวทนทาน มาพร้อมซิปไนลอน และล้อคู่ที่ทำจากวัสดุยาง ล้อหมุนได้อย่างอิสระ และมีเสียงลากที่เบา แบรนด์ที่ หก กระเป๋าเดินทาง Caggioni เป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางที่พัฒนาขึ้นด้วยแรงบันดาลใจ และความเป็นเลิศของการออกแบบในสไตล์อิตาลี ที่มุ่งเน้นในด้านคุณภาพ และสะท้อนถึงความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์กระเป๋าเดินทางของไทย ที่ใส่ใจในดีไซน์และคุณภาพอย่างแท้จริง แบรนด์นี้มีกระเป๋ารุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Voyager กระเป๋าเดินทาง ที เอส เอ Lock แบบแข็ง ดีไซน์สีขาวควันบุหรี่ กระเป๋าทำจากวัสดุ พี ซี มาพร้อมโครงสร้างที่เบาพิเศษ มีความยืดหยุ่นสูง พร้อมล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา รุ่นจอย กระเป๋าเดินทางแบบโครง มีตัวล็อกสามตำแหน่งรอบกระเป๋า ดีไซน์รูปทรงสวยงาม มีน้ำหนักเบา เป็นกระเป๋าที่มีขนาดใหญ่พิเศษเพื่อให้คุณจุสิ่งของได้มากขึ้น และ Caggioni รุ่นโคโล รุ่นนี้เป็นกระเป๋าเดินทางแบบแข็งที่มาพร้อมระบบล็อก ที เอส เอ มีโครงสร้างเบาพิเศษ ด้วยดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมเพื่อให้คุณบรรจุสัมภาระได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และมีช่องซิปที่สามารถขยายเพิ่มความจุได้อีก ยี่สิบเปอร์ ซ็นต์ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแบรนด์ของกระเป๋าเดินทางยอดนิยมในประเทศไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ